ซื้อห่านมาอย่างเอ้ยซันลาวบ่ ซันลาวผลิตภัณฑ์อ๋อ ซันลาวผลิตภัณฑ์ สบายดีเอ้ย
สบายดี
พวกอย่างในพวกซ่าพวกกาแฟจังสิบ่
เฮาแม่นร้านขายของฝากประเภท สาแล้วก็เหล้ากาแฟ้
โอ โดย เป็นเหล้าต้มบ่
เหล้าเผาเหล้าเป็นเหล้านึ่ง
เหล้านึ่ง
แม่น
เหล้าของชนเผ่าบ่
เหล้าของชนเผ่าลาว
ชนเผ่าแล้วเอ้ยเนี่ยเอ้ยเนี่ยเป็นชนเผ่าหยัง
เออเป็นคนชนเผ่าม้ง
เอ้ยเป็นชนเผ่าม้งโอ้โดย
ร้านค้าเราสูงอยู่ที่หลวงพระบางสบายดี
มานำกัน
อ๋อ
สาวเราสูงตางามเนาะ
สบายดี
โอ
อยู่แข้วงใดครับเนี่ย
นะครับ
อยู่หลวงอยู่
น้ำผึ้ง
หลวงพระบางนี่แหละ
อยู่พระบางอยู่หลวงพระบางเนาะ
ชาใบหม่อน
อันนี้เขาเอิ้นว่าสุปชนเผ่าม้งเนาะโดย
ชา ลอน
ตาม่วนเนาะบุญนี่
นิด อ่านบ่ออกนะครับอันนี้
ตาม่วนเนาะบุญ ได้ไปอยู่บ่
ไปได้มื้อเดียว
ป้าจะไปนำเด้
เพราะว่าบ่ทันได้ไป
บ้านเอ้ยกินบุญเจียงหรอปะ
เขาเจ้าเสาแล้ว
เศร้าโอเศร้าแล้วเบิดละ
5 โมง
ฮานซันลาวนะครับ เป็นประเภทของฝาก โอ้อันนี้ ซาหมักตูม
มันสามากมาย
โอ้เขาเอาไปส่งใส่น้ำร้อนกินได้เลยแม่นบ่
ใส่น้ำหอมกินได้
ซื้ออย่างเนาะ
เอซิกาเลีย
เอ้ยกาเลีย
แม่ชนเผ่าม้ง
เอ้ยเป็นชนเผ่ามงอ๋อเดี๋ยวอุดหนุนเอ้ยแล้วก่อนเด้อ มีสินค้าอย่างแน่อยู่ห้านเอ้ยนะ
มีประเภทชาแล้วก็ มักไม้อบแห้งอันนี้น้ำผึ้งมะนาวแล้วก็แยมมะนัดแยมมะเฟือง
แยมบักนัด
แม่
อันนี้อิหยังก่อน
อันนี้น้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งบักนาวอ๋อ
แม่
เดี๋ยวเด้อ อ๋อบักนาว คือจังบักตูมนะอยู่ในหันเดี๋ยวเด้อ ซื้ออย่างเนาะซอยเอ่ยแล้ว อันนี้ซาบ่
ศึกษาอยู่ในมีหกสอง
ซาใบมอน
ใส่ได้หกครั้ง
ใส่ได้หกเทือ
แม่สอง
สองซอง
สะหกสอง อยู่ใน
อ๋ออันนี้หกซอง
อยู่ในมีหกสองแม่
หกซองเล็กๆ ซาใบมอนแล้วก็
ซาใบหมอนซาขิงซาสีไข่
คือคนละสี
อันนี้มันสารดอกไม้
ชาดอกไม้
แม่แล้ว
มีขิงบ่
ขิงอยู่นี่นี่
ขิง
อันนี้มันสาขิง
ชาขิง
เอาซาเหรออัน อ๋ออันนี้อยู่ในมีหกสองสองหนึ่งใส่ได้ติดครั้งหนึ่งแล้วก็ มีวิธีใส่อยู่นี่เนาะ
โดย
เอาซองเล็กๆนี่หรือว่าเป็นคนลาวเนาะไปเว้าภาษาไทยบ่
<laughs>
เอาซองอยู่ในนี้ซองหนึ่ง ต่อจอกหนึ่งใส่น้ำมันประมาณ2-3 นาทีแล้วก็กินได้
ซองละจักพัน
ຮະ?
ซองจักพัน
ຖົງໜຶ່ງມັນ20,000 ກີບ.
3,000 กีบ
20,000 ກີບ.
20,000 กีบ 20,000 กีบ
อ๋อ 20,000 ກີບ.
โดย
พี่เป็นคนไทยใช่ไหม
ไทยโดย
อ๋อ
แต่กับเว้าอีสาน
ลาว
เว้าอีสานคือจังเว้าลาวนี่แหละ
อ๋อ แต่ไทยคือกันเนาะ
โดย งั้นเอาซาขิง แล้วก็อันนี้เด้
ຊາສີໄຄ.
ຊາສີໄຄ ຊาสีไข่คือຊາหยังเนาะ ຊາຫົວສີໄค
ຊາຫົວສີໄຄ.
ອໍ
ແຕ່ວ່າເອົາມາອົບແຫ້ງຄັບ ເປັນຊາ.
ໂດຍ.
ເປັນຊາຊອງນ້ອຍໆ ແລ້ວກໍກິນ ເຊນ້ຳກິນ.
ເອົາຊາໃບໝ່ອນ. ທາງນັ້ນເດແມ່ນຫຍັງນະ?
ຟາກນັ້ນແມ່ນອັນເຫຼົ້າ ແລ້ວກໍນ້ຳເຜິ້ງປ່າ ແລ້ວກໍກາເຟ.
ນ້ຳເຜິ້ງປ່າ ແລ້ວກໍອີ່ຫຍັງກໍ ກາເຟ.
ກາເຟ ກາເຟເຫຼົ້າ.
ກາເຟ. ເອົ້າ ອັນນີ້ຄືອີ່ຫຍັງນີ້?
ອັນນີ້ກໍແມ່ນກາເຟຄືກັນ ແຕ່ວ່າຢູ່ໃນຈະມີເຄື່ອງກົງພ້ອມຕົວນີ້ ແລ້ວກໍມີກະດາດສາມກະດາດຢູ່ຂ້າງໃນ.
ໂດຍ.
ໃຊ້ໄດ້ສາມຄັ້ງ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຕົວນີ້ກັບກາເຟຖົງນີ້ໃຊ້ໄດ້ຫຼາຍເທື່ອ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ສາມາດເກັບຮັກສາໃຊ້ໄດ້ຫຼາຍເທື່ອ.
ເປັນຂອງຝາກໄດ້ເລີຍຕົວນີ້.
ແມ່ນ.
70,000 ກີບ.
ເປັນປະເພດຂອງຝາກ.
ໂດຍ. ອັນນີ້ກໍຊາຂີງຄື
ອັນນີ້ກໍຊາຄືກັນ ແຕ່ມັນເປັນຖົງ ອັນນີ້ມັນເປັນຖົງໃຫຍ່ ຢູ່ໃນຈະມີ 15 ຊອງ.
40,000 ກີບ. ດຽວນະ ອັນນີ້ກໍຄືກັນແມ່ນບໍ່? ແຕ່ວ່າມັນຫັ້ນເປັນຊອງໃຫຍ່.
ອໍ ອັນນີ້ກໍຄືກັນ ແຕ່ວ່າມັນເປັນຊອງໃຫຍ່ເນາະ.
ຊອງໃຫຍ່.
ຢູ່ຂ້າງໃນຈະມີ 15 ຊອງ.
ໂດຍ.
ຈະຫຼາຍກວ່າໂຕຊອງນ້ອຍ. ໂຕຊອງນ້ອຍນີ້ມີແຕ່ອັນຫົກຊອງຢູ່ໃນ. ຕົວນີ້ຈະມີ 15 ຊອງ.
ໂດຍ.
ແຕ່ລາຄາຈະຕ່າງກັນ. ລາຄາຕົວນີ້ແມ່ນ 40,000 ກີບ.
ເລືອກໃຫ້ນ້ອງອັນໜຶ່ງ ນ້ອງເອົາຂອງຝາກ.
ໂອເຄ ອັນນີ້ໜ້າຮັກດີ.
ແລ້ວແຕ່.
ຖ້າຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍ?
ເອົາໄປຝາກພໍ່ ຝາກແມ່ ຝາກເພື່ອນອະ.
ອໍ ຖ້າເປັນຜູ້ຍິງເອົາສີອ່ອນກໍໄດ້.
<laughs> ເອົາໄດ້ ໂອ້ ເອົາອັນນີ້ແຫຼະ.
ຫຼືວ່າເອົາສີແດງ?
ສີນີ້ກໍໄດ້.
ໂອເຄ ກັບຊາຖົງໜຶ່ງ.
ຊາຂີງ.
ແລ້ວກໍເອົາອີ່ຫຍັງອີກ?
ອັນນີ້ເດ້ ແມ່ນຫຍັງນີ້?
ອັນນີ້ເກືອ ອັນນີ້ຈະມີເກືອກັບພິກຢ່າງດຽວ ແລ້ວກໍອັນນີ້ຈະມີອັນ
ຄືຄົນລະສີ?
ເພາະວ່າມັນ
ມັນຄົນລະກິ່ນບໍ່?
ອໍ ແມ່ນໆ ມັນຕ່າງກັນ ເພາະວ່າອັນນີ້ຈະມີຫຼາຍໆຢ່າງ.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ມີແຕ່ອັນຜັກຫອມກັບເກືອຢ່າງດຽວ.
ສອງອັນນີ້ແຫຼະ.
ໂອເຄ.
ຊາກັບກາເຟ. ເປັນຈັກພັນຮະ?
ຄິດໄລ່ກ່ອນເດີ.
90,000 ບໍ່?
ແມ່ນໆ.
ใส่ถุงยางบ่
ถุงยางบ่
ใส่ถุงใส่ถุงว่า
<laughs> นึกว่ามันถุงยาง ถุงยางอะไรอะ
บ่แม่นถุงยางอนามัยเลย
ใส่ถุงยาง <laughs>
90,000
90,000
ตอน10,000เนาะ
ทอน10,000 กีบ
ใช่แล้ว
10,000 กีบหรือว่า10,000นั่นเอง
10,000 กีบ
โดย
ขอบคุณค่ะ
ฝากร้านนะ
อ๋อร้านของ ถ้ามีเพื่อนมาเที่ยวที่หลวงพระบางฝากร้านของเราอยู่ที่ ตลาดมืดส่วนอาหารเนาะถ้ามีใครมาเที่ยวที่นี่ก็มาช่วยอุดหนุนด้วยค่ะ ลาก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
ซอยนี้ย่างลัดออกมาจากวัดภูศรีนะครับ เมื่อกี้ว่าสิขึ้นไปเบิง พระอาทิตย์ตกดิน ไปได้เครื่องทางนะครับ เมื่อยหลาย <laughs> สูงหลาย บ่ได้ออกกำลังกายโดนแล้ว ก็เลยย่างกลับมานะครับ ญาติมันเสียเวลา มาเก็บบรรยากาศฝากพี่น้องตรงที่ ถนนตรงนี้สิดีกว่า นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วครับ ช่วงค่ำๆนักท่องเที่ยวหลายเส้นนี้
你都笨柒咗。
สวัสดีครับ สบายดีหลวงพระบาง ตอนนี้เฮาอยู่ที่ สี่แยกตลาดมืดเด้อครับพี่น้อง เส้นนี้เอิ้นว่าถนนศรีสว่างวงศ์นะครับป้าย ถนนศรีสว่างวงศ์ ถนนเส้นนี้สิเป็นตลาดมืดนะครับ ตลาดมืดก็คือตลาดกลางคืนนั่นเองครับ ถนนเส้นนี้ก็สิประกอบไปด้วย คาเฟ่สปา นะครับ ร้านเสริมสวย ร้านอาหาร หลายเส้นนะครับ แล้วก็มีเฮือนพักนำ เป็นตึกเก่าเป็นบ้านใหม่ สวยงามเลยครับ ชาวต่างชาติหลายแห่งครับพี่น้อง
ก็อ่านแบบ
สบายดี ตลาดมืดนี่คือถนนเส้นนี้แม่นบ่
แม่นเจ้าถนนนั้นบ่นี้เลยเด้อย่างไปซื่อๆเลยก็เจอเลย
อ๋อโดยขอบใจ
โดย
ตลาดมืดนะครับ ตลาดมืดก็คือถนนคนเดินตลาดกลางคืน มีของกินเครื่องดื่มอาหารสด อาหารสุกนะครับ งานพื้นบ้าน งานศิลปะ งานชนเผ่า ในลักษณะของฝากก็มีคือกันนะครับ แนมไปทางไหนก็งามครับพี่น้อง เป็นถนนที่สวยงามมากเลย สองข้างทางประกอบไปด้วยบ้านเก่าตึกเก่า ประดับประดาไปด้วยงานศิลปะพื้นถิ่นนะครับ หลวงพระบางลาวเดิม ย่างลงไปนี่ก็สิชนกับแม่น้ำโขง ถนนเส้นริมโขงก็เป็นลักษณะนี้คือกันครับ แต่ว่าเส้นนี้สิยอดฮิตกว่า มีบาร์มีร้านอาหารนะครับ แดดร่มลมตก กำลังดีเลยครับ จัสมินสปาอันนี้ก็เป็นสปาอีกแล้ว ข้างๆก็เป็นมัสซาจ นักท่องเที่ยวเช่าจักรยาน ปั่นเล่นนะครับ สูดอากาศดีๆที่หลวงพระบาง แสงกำลังงามเลยครับ โอ้นี่ห้านอาหารครับ ใส่กรอกเห็ดสดๆตากสดๆ อาจจะข้ามฝั่งกันนะครับ ใช้รถใช้ถนนที่นี่ต้องระมัดระวังนะครับ พวงมาลัยซ้ายแล้วก็รถวิ่งเลนขวานะครับ จะข้ามถนนต้องระวังเป็นพิเศษ คันสั่นเป็นอย่างมากมันยากนะครับเพราะว่าเขาเป็น ชาวต่างชาติที่เขามาเที่ยวในบ้านเพิ่น เวลาเป็นอย่างมากมันค่อนข้างสิยาก เมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่ง ของลาวนะครับ แขวงหลวงพระบาง Rooftop Bar ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบาร์เป็นคาเฟ่นะครับ ตรงไปข้างหน้าสิเป็นถนนคนเดินนะ สิเป็นถนนคนเดินนะครับ ข้างหน้า ร้านลุงกะเพราอ๋อร้านนี้ ขายผัดกะเพราโดยตรงเลยครับ ร้านลุงกะเพราได้ครับ เป็นห่อเฮือน ห่อเฮือนก็คือขั้นของไทยก็คือห่อนกฮูกครับผม ห่อเฮือนเท่ากับห่อนกฮูก ตัวหนังสือคล้ายๆล้อเรือนะครับ กะเพราไทยดังไกลไปทั่วโลก ขนาดอยู่ลาวยังมีขายนะครับ ขออนุญาตส่ายกล้องส่ายไปส่ายมานะครับ เสียดายวิว เสียดายบรรยากาศ ย่างรอบเดียวให้มันจบไปเลย บรรยากาศก็ร่างดีครับช่วงนี้ เดินเล่นไปเรื่อยๆนะครับ บริษัทซาโต้ อย่างน้อยเนี่ย แต่ลงท้ายโดยจำกัดแล้วครับ ห้านขายยาเวียงไซ อันนี้ห้านขายยาครับ ปัวได้ทุกพยาธิ สำหรับห้านขายยา ฝั่งนั้นเป็นธนาคารพงสวรรค์ จะซูมให้ดูนะครับธนาคารพงสวรรค์ พอดีผมเคยเฮียนภาษาลาวมานิดหน่อยนะครับก็เลยพอสิอ่านออกแต่ก็เขียนบ่ได้ครับ <laughs> อ่านออกนิดหน่อยนะครับบางคำก็อ่านบ่ออก เฮือนพัก พูนซับนะครับพี่น้องพูนซับ ซ่อโซ่ก็สิเป็นหางลงมา นอหนูสิเป็นคล้ายๆหม้อมาของไทยนะครับ อันนั้นคือเฮือนนะครับคำว่าเฮือนคล้ายๆรอเรือถ้าบ้านเราก็อ่านว่าเรือม แล้วก็มอมาเป็นนอหนูนะครับ เฮือนพักพูนซับ ห้านขายเครื่องนุ่ง ห้านขายเครื่องนุ่ง ห้านขายเครื่องนะครับ ร้านค้าสุดคลาสสิก โอ้คลาสสิกขนาด สุดยอดนะครับ แฟซ่ายาสระผมยาดมยาลมยาอมยาหม่อง มีหรือเปล่า สุดยอดเลยครับรีจอยแพนทีน โดบ เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศไทยนะครับ
Probably go here for shopping and then here for food.
ร้านกระเป๋าแบรนด์เนมเยอะมากนะครับ แบรนด์สปอร์ตก็เยอะครับ The North Face แล้วก็ แบรนด์สปอร์ตชั้นนำระดับโลกต่างๆนานาเยอะมาก เพียงแต่ว่าเป็นของจีนครับ สั่งอยู่ใน Shopee สั่งใน Lazada ก็ได้นะครับ สั่งในแอปสมได้เบิด เพราะว่าผมไปสำรวจมาแล้วซื้อไปหลายคนแล้วครับ <laughs> ปรากฏว่า ซิปมันตกล่องนะครับซิปมันแตกใส่ไปใส่ไปแล้วซิปแตก นี่ครับ ฟินล่า The North Face ยิ่งค่ำก็ยิ่งสวยนะครับ ถนนที่นี่ มาเบิ่งปิ้งปลาครับพี่น้อง สบายดีเอ้ย ปิ้งปลา ปลานิลหมดเนี่ย ปลานิลน้ำโขง เลี้ยงในกระชังก็จริงครับแต่ว่าเลี้ยงในกระชังน้ำไหล มันสิบ่คาวเนาะ อันนี้กับธนาคารคือกันครับ ธนาคาร ยังไง อ๋อธนาคาร ST แบ่ง ST นะครับธนาคาร ST จำกัด หน่วยบริการลูกค้า เต็มไปด้วยมัสสาดนะครับ ฮ้านหลวงพระบาง นวดแผนโบราณสาขา3ตุ๊กตุ๊กทราเวลเซอร์วิสอันนี้ที่นี่เอิ้นว่ารถตุ๊กตุ๊กนะครับ สินค้าเริ่มวางขายแล้วครับ ของกินก็เยอะ ของกินก็เยอะของใช้ก็มากมี โอ้ของกิน ห้านเฝออันนี้เป็นห้านเฝอนะครับ สบายดี ถนนเส้นนี้ยางตรงไปถนนแม่น้ำโขงนะครับ ยางตรงไปชนกับแม่น้ำโขงเลยนะครับ
หน่อไม้ปานบ่
ห้านหมักไม้ปั่นตามสั่ง
สั่งได้เด้อ
สบายดีเอ้ย
เอายังบ่ สบายดี
อยากอุดหนุนทั้งสองร้านน่ะ หันแต่ว่ากินได้แก้วเดียวนะเฮ็ดจังไดสั่งคนละเครื่องแก้วปนกันได้บ่
บ่ได้
สมกันคนละเครื่องแก้ว
ในนั้นบ่ฮู้ว่าสิไข่นะได้
อ๋อ
เครื่องละ25
แก้วละจักพัน
30,000
แก้วละ30,000แก้วละ30,000เข้าสู่ตลาดกลางคืนอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ถ้าเป็นที่ไทยบ้านเรา ตั้งแล้วหมดแล้วนะครับ ของฝาก โอ้ร้านนี้งานศิลปะ สบายดี วาดเองบ่ เจ้าเป็นคนวาดหรืออ้ายเรา น้ำกัน เจ้าเป็นคนล่างกันให้ <laughs> โอ้งามคัก งานศิลปะ บ่งบอกถึงวิถีชีวิตนะครับ ภาพที่สะท้อนวิถีชีวิตของ ชาวลาวเดิมหลวงพระบาง ข้างบนนักท่องเที่ยวขึ้นไปถ่ายวัดนะครับ ขึ้นไปถ่ายรูปวัดขึ้นไปถ่ายวิว พระอาทิตย์ตกดินริมน้ำโขง แต่เราเป็นชนชั้นล่างเราต้องอยู่ข้างล่างนะครับ โคมไฟสไตล์จีนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานฝีมือนะครับ งานฝีมือแบบชนเผ่าและก็ภาพวาดศิลปะ ทางขึ้นปราสาทวัดภูศรีนะครับ ทางขึ้นวัดภูศรี ทางขึ้นไปชมวิวขึ้นไป สักการะพระพุทธรูปอยู่ทั้งหัน พิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบาง
เดี๋ยวก็เบา60เลยก็ได้เบา
กำลังตั้งเครื่องนะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งชาตินี่ข้างในเป็นพระราชวังเก่านะครับ ขนมปัง ข้าวจี่ปาเต้นะครับ ไม่รู้ว่าโซนของกินอยู่โซนไหน
ปีนี้ยังให้ได้เงินนี้ยังมีเรื่องเอามา
อ๋ออันนี้เป็นหม้อห้อมนะครับ สินค้าน่ารักน่ารักประเภทพวงกุญแจนะครับ งานฝีมือนะครับที่เป็นงานศิลปะ ประจำเผ่า ตอนนี้น้องกำลังตั้งห้านนะครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง ผ้าซิ่นงามๆนะครับ อยู่ไทยก็บ่ค่อยเห็นนะครับแบบนี้ หรือว่าอาจสิมี ผ้าสิ้นไม่หมอนบ่ไม่หมอนหรือไม่มอน ไม่มอน
อันนี้ตำหมู
ผ้าตำมือนะครับ
เอามือมันโอ้อะไร
ผืนละ 15,000 บาท บักลาน้อยขายกล้วย บักลาน้อยขายอย่างเนาะ
กล้วย
ขายกล้วย จักพันนะ20,000จะได้น้องกันวะ จะได้น้องกันวะ